ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย คำกรคำเพลงเมื่อก่อนนี้ เรียกว่าเพลงโบราณ บุพเพสันนิวาส เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ก็คงจะได้ อยู่ร่วมกัน ในทางพุทธศาสนา เขาเรียกว่า ต้องมีความผูกพันกันแต่ชาติปางก่อน สังเกตได้ง่ายๆ เคยมีความผูกพันกัน เคยมีความรัก เคยมีความชิดชอบกัน แต่ชาติปางก่อนโน้น ชาติมาชาตินี้มาแล้วก็มีความเอ๊ะ เหมือนถูกใจ เหมือนถูกตา มองแล้วอ้าว มันต้องตาต้องใจ เขาเรียกบุพเพสันนิวาส มีความผูกพันกันแต่ชาติปางก่อน มาในชาตินี้ อุปถัมภ์ค้ำชูกัน ช่วยเหลือกัน เอื้ออาทรกัน กลายเป็นความรักที่เกิดขึ้น มา ในชาตินี้ ดูแลกันเอื้ออาทรใจ ค่อยๆสะสมมาทีละน้อยละน้อยจากความต้องตาต้องใจ กลายเป็นความรัก กลายเป็นความผูกพัน น่าดีใจกับน่าอนุโมทนาสาธุการ กับ คุณธนวัฒน์ พร้อมด้วยคุณโสภาตัณไพบูลย์ สองสามีภรรยา อยู่กันคนละที่คนละทางเลย อีกท่านอยู่วังเทเวศ อีกท่านอยู่สมุทรสงครามสงคราม อยู่สมุทรสาครมาเจอกันที่นี่ กลายเป็นความรักกลายเป็นความผูกพันก็ค่อยหล่อหลอมมาทีละนิดละนิด จาก ต้องตาต้องใจ กลายเป็นความผูกพันกลายเป็นความรักกลายเป็นการอยู่ร่วมกัน ค่อยๆ สร้างเนื้อสร้างตัวทีละนิด จาก คนชงน้ำชา คนจัดของ กลายเป็นหลวงจู้ จาก คนดูแล ช่วยเหลือ กลายเป็นผู้ช่วยพยาบาลกลายเป็นพยาบาล แล้วก็อยู่ด้วยความรักความดีตลอด ไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรนั่งสมาธิเสมอเสมอ ลำบากยากจนขนาดไหน ก็ต้องเก็บหอมรอมริบมาใส่บาตร ปาท่องโก๋ตัวหนึ่งน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง ทำอย่างนี้เป็นประจำ ในขณะที่สร้างตัวเองไม่มีอย่างอื่น อยากทำบุญทำยังไงอะ ซื้อปาท่องโก๋มาตัวหนึ่ง น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งใส่บาตร ท่านช่วยรับบาตรหน่อยนะ โยมไม่ค่อยมีเงินมีทองมีแค่นี้ทำงี้แล้วก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ครอบครัวต้องมาก่อน จะไปไหนมาไหนมาต้องรีบ กลับบ้านด้วยกันสองสามีภรรยา กลับบ้านแล้วก็มีความสุข ช่วยงานทำซักผ้าอีกคนหนึ่งซักผ้าอีกคนหนึ่งทำกับข้าวถูบ้านช่วยกันไปช่วยกันมาอย่างนี้ แล้วก็อาศัยความรักเป็นที่ตั้ง ประสบความสำเร็จด้วยความเอื้ออาทรกัน เขาจึงบอกว่าบุพเพสันนิวาส เห็นกันแล้วประทับใจ รู้นิสัยและชอบ ยิ่งไปก็นั้นก็ช่วยเหลือกัน นิสัยคล้ายกัน นอบน้อมนุ่มนวลน่ารักหนักแน่น กลายเป็นความรักที่น่าอนุโมทนาสาธุการกับบุพเพสันนิวาส ของคุณธนวัฒน์ พี่โสภาตัณณไพบูลย์ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ